สวัสดีค่ะ บ้านโมริตา Channel ค่ะ วันนี้นะคะ เราก็จะมาอัปเดตนี่ค่ะ สินค้าของดาบพิฆาตอสูรมาเอาใจของสาวกดาบพิฆาตอสูรกันสักหน่อยค่ะ อันนี้คืออะไรคะน้องอิงอิง
ก็จะเป็นพวงกุญแจค่ะ
วันนี้คือพวงกุญแจนะคะ นี่คือคาเร่คาเร่ภาษาไทยเขาเรียกว่าอะไรคะ
แกงกะหรี่
แกงข้าวแกงกะหรี่นะคะ ตัวนี้แล้วก็
แล้ว
ข้างบนนั้นเป็นเนซึโกะคืออะไรคะ
นี่ ก็จะเป็นโมเดลค่ะ
โมเดลนะคะ โมเดลเนซึโกะกับทันจิโร่นะคะ วันนี้เราก็จะมาแกะ โมเดลของเนซึโกะกับทันจิโร่นะคะ เราจะแกะอะไรกันก่อนคะน้องอิง
วันนี้เราก็จะมาแกะทันจิโร่กันก่อนค่ะ
เราจะแกะพระเอกกันก่อนเลยนะคะ เราจะแกะทันจิโร่ก่อนค่ะ นี่ค่ะ เราก็ได้มา2กล่องนะคะ ราคาก็จะอยู่ที่ประมาณ100กว่าบาทเนี่ยแหละค่ะ ถ้าเป็นราคาไทยนะคะ นี่ค่ะ อันนี้เรามาดูด้านหลังกันเลยค่ะ ด้านหลังมีตัวละครมีใครบ้างคะ
ก็จะมีทันจิโร่ เนซึโกะ เซนิสึ อิโนสุเกะ ก็จะมี2ตัวค่ะ
อ๋อ อิโนสุเกะ อีกตัวหนึ่งก็เป็นอิโนสุเกะเหรอคะ
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ เดี๋ยวเรามาแกะกันเลยค่ะ ชึงชึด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 ึงเรากำลังลุ้นกันนะคะ แชะแชะ ยังไม่ออกมานะคะ แชะแชะ ออกมาแล้วค่ะ ว้าวหมากฝรั่ง1ก้อน โอ้แม่เจ้า ทั้งกล่องได้แค่1เม็ดเหรอคะน้องอิง
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ โอ้โห น่าสงสารจังเลยดูสิ นี่ค่ะ นี่คือโมเดลของทันจิโร่นะคะ เรามาประกอบกันเลยค่ะ ทันจิโร่นี่เป็นพระเอกเลยใช่ไหมคะลูก
ใช่ค่ะ
อ๋อ แล้วเขาได้เป็นเสาหลักไหม
ไม่นะคะ
ไม่ อ๋อ ทันจิโร่ไม่ได้เป็นเสาหลัก เสาหลักของไอ้กลุ่มทันจิโร่คือใครอะ
คือโทมิโอกะกิวค่ะ เป็นปานวารี
อ๋อ โทมิโอกะกิว อยู่ปานวารีนะคะ นี่ค่ะ ทันจิโร่พระเอกหนุ่มของเรา นี่ค่ะ ก็จะมีทันจิโร่ มีดาบนะคะ แล้วก็มีที่เสียบนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มเสียบตูดทันจิโร่กันเลย <laughs> เรามาเริ่มเสียบกันเลยค่ะ แล้วก็เสียบตูดทันจิโร่ ไม่ค่อยเข้านะคะ โอ้ เข้าแล้วค่ะ นี่ค่ะ ตั้งได้เรียบร้อยค่ะ นี่ค่ะ ดาบภาษาญี่ปุ่นเขาเรียกว่าอะไรคะ
เป็นคาตานะค่ะ
คาตานะนะคะ อ้าว ทันจิโร่หาย ป้าอยู่ดีๆ ป้ามาเอาทันจิโร่ไป อ้าว เอาดาบไปด้วย คือ ตอนนี้แม่กำลังอัดวิดีโออยู่ใช่ไหมคะ แต่ป้าไม่รู้ใช่ไหมคะว่าแม่อัดวิดีโอ ป้าก็เดินมา เพราะความหวังดี ป้าจะประกอบให้เองค่ะ เพราะว่าโมเดลญี่ปุ่นมันจะแข็งๆหน่อยนะคะ นี่ค่ะ ป๊าป๊าใจดีประกอบให้เรียบร้อยค่ะ อันนี้คือทันจิโร่นะคะ
เรียกชื่อเต็มๆได้ว่า คามาโดะทันจิโร่ค่ะ
คามาพูดช้าๆลูก
คามาโดะทันจิโร่
คามาโดะทันจิโร่นะคะตัวนี้ นี่ค่ะคือทันจิโร่ของเรานะคะ คลิปนี้น้องอิงอิงก็ตื่นเต้นนิดหน่อยนะคะ เป็นคลิปแรกที่น้องอิงมาพากย์เสียงนะคะ ถ้าผิดพลาดประการใดยังไงขออภัยด้วยนะคะ ใครชอบน้องให้น้องอิงอิงมาพากย์เสียงคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะคะ นี่ค่ะ วันนี้ก็จบคลิปนี้ไปเลยนะคะ ถ้าใครอยากให้แม่ไปรีวิวอะไรหรือว่า แกะกล่องขนมอะไรก็ฝากคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะคะ บ้านเราจะมีอยู่ 2 ช่องนะคะ จะมีบ้านโมริตะ Channel กับบ้านโมริตะ Family นะคะ ยังไงก็ฝากติดตามทั้ง 2 ช่องทางด้วยนะคะ ฝากติดตามด้วยนะคะ แล้วเจอกันคลิปต่อไปค่ะ บ๊ายบาย